สวัสดีครับผมสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อมื้อนี้วันที่ยี่สิบสาม กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จบลงไปแล้วเนาะพี่น้องสำหรับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาล ของวงหมอลำใจเกินร้อย ของบอยศิริชัยเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากค่ำคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาที่ผ่านมา ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลของหมอลำ ที่ว่ากันว่าฮอตปัง อืม เป็นหมอลำใหม่ ที่ก็ก็บ่ถือว่าใหม่ปานใดเพราะว่าปีนี้ถือว่าเข้าฤดูกาลที่เจ็ดแล้วพี่น้องเข้าสู่ปีที่เจ็ด ของการทำวงแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวงหมอลำใจเกินร้อยของบอยศิริชัย ค่ำคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนก็มี บรรดา มิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้มาร่วมงานเพิ่นก็หลากหลาย คนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นพ่อเอภักดีเต้าหยอง บอสโจยมนินทร์ แห่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ก็ได้นำกระเช้ามา หากว่ามอบเป็นกำลังนำใจ แล้วก็มีแม่นจักรพันธ์ วงขวัญใจแฟนๆเนาะพี่น้อง ก็ได้มาร่วมงานนำแล้วก็อีกหลายผู้หลายคน นี่เป็นสิ่งที่สวยงามในวงการหมอลำอีหลี ก็คือจังบ้านเฮานี่ล่ะผู้ใดขึ้นเฮือนใหม่ ก็ไปให้กำลังใจกันสำหรับคอนเสิร์ตที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะหังว่าฮอตว่าปังอีหลี เปิดฤดูกาลมื้อแรกอ่าก็ หังว่าทำรายได้ไปกว่าเกือบสามล้านพี่น้อง อ่าเกือบสามล้านบาท นี่ขนาด ว่าเปิดฤดูกาลมื้อแรกเด้อพี่น้อง เปิดฤดูกาลมื้อแรกได้ทำการแสดงอยู่บ้านโนนสะแบงเนาะพี่น้องเนาะตำบลขามเลี่ยง อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม บ้านที่ทางบอดบอยอยู่นี่ละ ซึ่งบรรยากาศในช่วงหัวค่ำก็เป็นไปอย่าง ทางว่าชุ่มฉ่ำพี่น้อง <laughs> ชุ่มฉ่ำเพราะว่ามีฝนตกลงมาตลอดเวลา แต่ว่าบรรดามิตรหมอแคนแฟนหมอลำบรรดาแม่แม่บรรดา เอฟ ซี กับบ่ได้หนีไปไสพี่น้องต่างผ้ากัน กั้งห่ม กั้งห่มหลากหลายสีแห่งว่าเป็นเป็นอีกมิติหนึ่งที่มองมาจากด้าน หลังหรือว่าด้านบนแล้วสวยงามพี่น้อง ถึงฝนตกปานใด เอฟ ซี เฮากับบ่หนีไปไส ยังคอยให้กำลังใจ ศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบ อืม และการไลฟ์สดในกลุ่มปิดมื้อนั้น อ่ามีคนเข้าไปเข้าไปเบิ่งนี่เกือบ สองหมื่น เนาะพี่น้องเนาะ อืมสิว่า สองหมื่น ก็ว่าได้ ขาดก็บ่หลาย ซึ่งเฉพาะไลฟ์สดในครั้งนี้ อ่าก็ขายบัตรขายตั๋วหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนี่ก็ ตีไปกลมๆก็ สองหมื่น ก็ โอ้ สองแสนสองล้านสองล้านหกสองล้านเจ็ดพุ่นเด้พี่น้องเออทางว่าจังซั่นซะบัดที่นี่บ่ทันรวม ที่ขายบัตรขายตั๋ว ที่ว่าคนแฟนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเข้าไปเบิ่งหน้าเวทีอีกเป็นปรากฏการณ์บ่ปรากฏการณ์ หมอลำสามารถ หาเงินคืนเดียวได้สามล้านนี่เออบ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะทางว่าสุดยอดปังอีหลี ราคาผู้ใดถ้าบ่ได้เข้าไปเบิ่งด้านหน้าเวทีหรือว่า บ่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วในกลุ่มปิดของมื้อนั้นเนาะพี่น้อง ต่างก็ถามหา บางคนเข้าไปซื้อบัตรซื้อตั๋วก็นอนหลับก็ถามหาเอาแอนอรดีไปไส คือบ่เห็นมางานเปิดวงเนาะพี่น้องก็ถามกันหลายที่จริงแล้วเพิ่นมาอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าพี่น้องอาจสินอนหลับเพราะว่าแอนอรดีมื้อนั้นรับงานอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี หลังจากแล้วงานแล้วเพิ่นก็ได้ฟ้าวตีรถกลับมามหาสารคาม ก็ยังมาทันอยู่แต่ว่าห่างเป็นช่วงสิเตยล่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะอืม ก็ห่างว่าสิเตยล่าแล้ว ซึ่งการแสดงในมื้อนั้นวงหมอลำใจเกินร้อยก็เล่นค่อนข้างดึกจักหน่อยเพราะว่ามีฝนตก อืม แล้วก็เล่นไปจนฮอดซอดแจ้งพุ่นล่ะพี่น้อง นี่นี่เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเออวงหมอลำใจเกินร้อย เออ มีคนฮักคนหอมมี เอฟ ซี มีแม่ๆมีแฟนคลับที่คอยให้การ support ให้การสนับสนุน ว่าหลายอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ยังยกตัวอย่างเช่นเพิ่นไปเที่ยวซื่อๆทางเชียงใหม่เมื่อกี้นี่ก็ แค่ไปเพิ่นไปเที่ยวซื่อๆก็ไลฟ์สดอะไรหยังก็ขายบัตรก็ ก็ล้านแตกพี่น้องทางว่าจังซั่นซะ อืม นี่ความฮอตความปัง แล้วมันปังมันฮอตได้จังใด อ่าอีหยังสิเฮ็ดให้หมอลำใจเกินร้อยประสบความสำเร็จขนาดนี้ หนึ่งล่ะต้องยอมรับเลยก็คือ เพิ่นมีการพัฒนาวงอย่างต่อเนื่องเนาะพี่น้องคือจังปีนี้ถ้าหลายคนหลายๆคนได้เข้าไปเบิ่งในไลฟ์สดก็ดีหรือว่าหน้าเวทีก็ดีก็สิเห็นว่า วงหมอลำใจเกินร้อยนี่ พัฒนาไปหลายพี่น้องบ่ว่าสิเป็น ฉากแสงสี เสียงระบบ ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องจอ แอล อี ดี แอล อี ดี บ่ว่าสิเป็นการโชว์บนเวที ยิ่งใหญ่อลังอลังการอีหลียิ่งใหญ่ตะการตาอลังการสุดๆแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบก็คือผมชอบโชว์ที่ว่า ไหลเรือไฟเนาะพี่น้อง ผมว่าเออยิ่งใหญ่ล่ะก็ลงโตบ่ว่าสิเป็นเซฟเฟกซาว ทีมงานชุดเวทีฉากแสงสีเสียงอีหยังลงโตไปเบิด ผมผมมักโชว์นี่ล่ะอืมนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นว่า มักแนวใด อยากกินหยังก็หาใส่ปากใส่ท้องเจ้าของ เนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้อื่นหาใส่ปากใส่ท้องมันก็บ่ถูกใจเบิ่งหมอลำก็คือกัน มักวงใดเฮาก็เบิ่งวงนั้นพี่น้อง มักวงใดเฮาก็เชียร์วงนั้นเฮาบ่มักวงใดเฮาก็บ่ไปวิจารณ์วิหยังเพิ่นละเออก็เลื่อนผ่านซื่อๆบ่เบิ่งซะละก็แล้ว แล้วก็บางเที่ยก็โอ้ยก็จะแม่นหยังเนาะพี่น้อง คุมื้อนี้หากว่าบรรดา YouTube หรือว่าแอดมินหรือว่าเพจนี่บ่กล้าใช้คำว่าอันดับหนึ่งนี่บ่กล้าเลยวันเถาะเพราะ เพราะว่าคำว่าอันดับหนึ่งนี่มัน มันอยู่ที่ไผที่มันเนาะพี่น้องมันบ่มีผู้ยอมรับแหมเออข่อยมักวงนี้ข่อยก็ว่าวงนี้แหละอันดับหนึ่ง เออข่อยมักใจเกินร้อยข่อยก็ว่าใจเกินร้อยล่ะหมอลำอันดับหนึ่ง ข่อยมัก วงนี้ล่ะเออข่อยก็ว่า วงนี้ล่ะอันดับหนึ่งจังซี่แหมก็เลยบ่ต้องไปเถียงกันพี่น้อง ทุกวงที่อยู่ในใจเราคืออันดับหนึ่งของเราเสมอให้คิดแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะครับนี่ก็คือ สิ่งที่ได้มานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะพี่น้องบางคนก็ว่า เถียงกันหลายเอ้า อันผู้นั้นคือว่าได้เท่านั้นผู้นี้ก็ว่าได้เท่านี้ผู้นั้นว่าผู้นี้คนเขามาเบิ่งเท่านั้นคนเขามาเบิ่งเท่านี้ อืมว่าจังซั่นโลด อืม ก็นี่ล่ะพี่พี่น้องสิ่งที่ชัดเจนแล้วก็คือประมาณนี้ล่ะเกือบ สองหมื่น บ่ฮอดแต่ว่าเกือบหาว่า สองหมื่น ก็บ่น่าเกลียดบ่ขาดบ่หลาย อืม แล้วก็สิว่าสามล้านก็ว่าได้ นี่นี่บ่ได้นับรวมพวงมาหลอกมาไล่ถึงเวทีได้ซ้ำเด้ <laughs> เนาะพี่น้องเออไล่ได้มือเดียวคืนเดียว หางว่าปังอีหลีฮอตอีหลี ครับผมนี่คือข่าวๆในแวดวงของหมอลำที่ได้มานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ